สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Pol Techo By ครูบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะมาไกลหน่อยนะครับ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองลำพูนนะครับวันนี้จะมาแขวนโคมนะครับ นี่ครับความสวยงามของโคมเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าจะเป็นยังไงข้างในนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับนี่ครับ นี่เรามาแขวนโคมนะครับ นี่ครับมากับใครเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าเรามากับใครบ้างวันนี้ เออนะครับ อ่ามากับใครครับวันนี้ นี่สมาชิกอยู่ข้างหลังครับนี่สมาชิก อ่านี่มากับน้องอลีนี่นะแขวนโคมนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับนี่ไปข้างในกันนะครับ สวยงามมากครับ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศการแขวนโคมนะครับ นี่น้องอลิน นี่เราจอดรถข้างนอกนะครับนี่เราเดินมาข้างใน จะให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ อ่านี่บรรยากาศข้างในนะครับ ครับโอ้โหโคมสวยมากเลยนะครับ อ่านี่บรรยากาศข้างในครับโคมสวยมากเลยนะครับนี่ โอ้โหสวยครับ ใครที่อยากมาแขวนโคมครับก็มาได้เลยนะครับ ที่ จังหวัดลำพูนนะครับ สวยมากเลยนะครับ อ่าครับโคมสวยเหลือเกิน ก็มาตอนเย็นครับ แนะนำให้มาตอนค่ำๆครับ จะได้เห็นบรรยากาศสวยๆครับ อ่านี่นะครับก็เป็นหอธรรมนะครับ นี่หอธรรมโอ้โหความสวยงามของหอธรรม นี่นะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มาดูได้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ นี่เข้ามาครับข้างในวิหารเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันนะครับ ข้างใน ก็คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารนะครับ เข้าไปดูนะครับ ข้างในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในวิหารนะครับ ครับนี่ก็เป็นภายใน วิหารนะครับของวัดหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแขวนโคมนะครับ ก็จะอธิษฐานนะครับ ให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ ให้สิ่งไม่ดีนะครับให้ลอยไปกับโคมไฟ ให้ตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าการแขวนโคมนะครับ เป็นยังไงนะครับนี่ก็บรรยากาศสวยๆครับโคม ที่ นี่ครับบรรยากาศครับนี่ครับคนเยอะมากเลยนะครับ นะครับบรรยากาศการแขวนโคม คนเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับอ่าพับเลยอ่ะ อ่าสาธุอ่าใส่เลยค่ะนี่ใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับอ่าสีอะไรเลือกกันเลยค่ะ อ่าสีแดง
เจ้ากลับบ้านเนี่ย
<laughs> จะกลับบ้านเนาะ อ่าไปไปเขียนชื่อครับ อ่าเขียนชื่อจริงนามสกุลนี่โอ้น้องลินเขียนเองเลยนะครับ อ่า นะครับอ่าอีกสองคนคุณแม่เขียนเลย อ่าเดี๋ยวพ่อก็จะเขียนเองนี่คุณแม่เขียนก่อน อ่าเขียนเลย
เอออันนี้โต๊ะ
ของพ่อจะเขียนชื่อย่าไปตัวนี้ อ่าเขียนชื่อให้ย่าตัว อะไรมาลูกมากำแล้วกันลูกมาเล่น นี่เราจะแขวนโคมไหมนะครับมาถือด้วยพ่อ มามานู่นมากำพ่อไปเด้อ อ๋อจะแขวนแล้วนะครับ อ้าวเรียบร้อย นี่ครับหลังจากเราแขวนโคมเสร็จแล้วครับเราก็จะมา ไหว้พระธาตุนะครับ พระธาตุหริภุญชัยนะครับ เราก็จะ เดินรอบครับนี่ครับดูครับ นี่สวยมากเลยนะครับพระธาตุหริภุญชัยนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับนี่ใครไม่ได้มานะครับก็มากราบสักการะได้เลยนะครับที่นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับก็จะเดินรอบพระธาตุสามรอบ นะครับ ก็จะ เดินรอบๆแบบนี้นะครับนี่ครับเราจะเดินรอบๆแบบนี้นะครับ อืม เดินรอบๆสวยงามนะครับอ่าหนูลิน <laughs> หนูลินก็มาเดินด้วยกันนะครับนี่ นี่ครับรอบๆนะครับก็จะแขวนโคมแบบนี้นะครับสวยๆอ่านะครับก็ สามารถมาได้เลยนะครับใครอยากจะมาไหว้ขอพรนะครับ ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับนี่ นะครับนี่ครับสวยครับเราจะเดินรอบแบบนี้ครับสามรอบนะครับ นี่ ลินนะ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับแขวนโคมเสร็จแล้วไหว้พระธาตุเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับไปหาอะไรกินนะครับ ข้างนอกครับนี่คนเยอะมากเลยนะครับ เอาลิ้นหิวยัง หิว เราไปเดี๋ยวเราก็จะออก แล้วนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมสวยงามมากเลยนะครับ ก็มีแบบนี้ทุกปีนะครับ มาได้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็เชิญชวนครับมาร่วมทำบุญนะครับ มาร่วมทำบุญ น้องอดินทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ การแขวนโคม <laughs> ก็สามารถมานะครับ ได้เลยนะครับจนถึงวันที่เจ็ดนะครับย้ำนะครับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งที่นี่เขาก็จะ ถวายทานนะครับในช่วงยี่เป็งอ่ายี่เป็งของทางเหนือนะครับก็ช่วงลอยกระทง อารินได้อะไรตอนนี้ ขนม
หิวเนี่ยเลย
นี่ โกโก้โกโก้เข้มข้น ร้านนี้ นะครับเราก็จะกลับแล้วนะครับมาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับลาไปกับบรรยากาศภาพสวยๆ ครับของการแขวนโคมครับ สวัสดีครับ